กดแล้วครับ
เฮ้ยดูนี่สิแป๊บนึงปลามาเต็มเลย ขอแป๊บนึงปลากินเลยอ่ะดูนี่สิครับปลากินเลยครับน้องๆดูอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ปลาถ่ายตลอดเลยนะ
อืม
เห็นน้ำมันกระเพื่อมไหม คือปลาครับ
มันหิวนะปลา
ปลากระพง
ปลาเขาคงอะไรเรา
ปลากระพงเหรอ ปลากระพงกินได้ไหมเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้ครับ เต็มเลยครับ มันจะมีปลาคาร์ฟด้วยครับ ลงมาดูปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟมันไม่มีแล้วอะ
นี่อยู่นี่
ปลาคาร์ฟเขาอยู่นี่ครับ โหปลาคาร์ฟว่ายน้ำลึก มันจะกินไหมยำ นี่ไงปลาคาร์ฟ สีแดงแดงสีเหลืองโหเจออาหารแล้วมัน ก็มากินครับ
ครับ
มันจะกินไหม มันกินนะ
ให้มันดิ ให้มัน ให้มันดิ
มันจะกินไหมอ่ะ ว่ามันรู้เนาะ แต่ ว่ามันรู้เนาะว่ามีคนมาให้อาหารน่ะ มันเห็นอาหารลอยมาไง ปลากินอาหารนี่ เราต้องให้ไม่เอามือจุ่มลงไปครับ เพราะว่าเดี๋ยว เขาจะมี นะ เราต้องโยนไปไกลๆ โอเคถ่ายตอนถ่ายไกลๆสิถ่ายตรงต้นไม้ โอเคปลาจะมากินนะ ถ่ายเดินมาที่ต้นตรงต้นนี้ ระวังตกนะโทรศัพท์ตกนะ โอเคครับมันไม่กินครับ
มันไปไหนครับ
เราเดินต่อ มันจะมีปลาตัวเล็กครับ ตัวเล็กเขาจะให้อยู่ในนี้ครับ
มันกินไหวเหรอ ลูกมันใหญ่ไปเปล่า
เออ เราไม่ให้มันนะครับมัน ตัวมันยังตัวเล็กอยู่
เมื่อวานตกไปนะ
โอ้ปลาครับเห็นชัดเลยอ่ะ ปลาคาร์ฟเป็น ปลาที่ เวลากินเสร็จมันจะพูดขอบคุณครับ
เหรอมันมาปลาครับอย่างนั้นเหรอ
พูด สนุก จะพูดแต่ว่าน้องๆจะไม่ได้ยินครับเพราะว่ามันจะพูดในใจ
เหรอ
แต่คนจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่ามันจะพูดในใจ เออปลาคาร์ฟนี่ ไปใกล้ๆ ใกล้ๆปลาคาร์ฟนี่อิ่มเลย ปลาตัวนี้ไม่ได้กินหมดเลย ปลากระพง นี่ปลากระ พงชอบกินมะ ชอบกิน ผมแป๊บนึงมาเต็มเลยอ่ะ <laughs> พี่หมอมา พี่พี่หมอยังไม่ได้บอกที่เที่ยวที่มันชื่อว่าที่ ตลาดน้ำชื่อว่าตูเออ สวนสาธารณะ ครับต่อไป พี่หมอต่อไป สวน สนุกแคนติน่า เป็นสวนที่เด็กเด็กเขาจะชอบเล่น กันเดี๋ยวเราให้โอ้ยปลา ปลาเต็มเลยอ่ะ
ระวังตกนะ
ไม่ตกนะ โอเคครับ บ้านมีนะครับ ที่เทให้หมดเลยเฮ้หมดแล้ว
มาไปเก็บให้เขา
เขาจะเก็บ เขาจะ ช่วงนี้เขาจะให้ นานๆมาทีครับ
อ่ะไปไปน้องๆกันไปปิดคลิปแล้ว
เพราะว่าปลาเนี่ย เดี๋ยวพี่หมอ เอา มา
มาปิดคลิปแล้ว
นี่ครับ
อย่าไปคืนในห้องเขาสิ
แต่ว่าต้อง
อ่าล้างมือ
ด้วยเจลแอลกอฮอล์ครับ เพราะว่า
อ๋อปิดคลิปเร็ว
เพราะว่า ที่นี่ไม่
ปิดคลิป
ให้ โอเคค่ะ โอเค เราโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคสต็อปอีก